เดินชมชั้นสี่
อุ๊ย
เขามีความสุขครับ
งานนี้ชอบมากเลยค่ะแบบว่ารับเลยเพราะว่าอยากจะมาช็อปอยู่แล้วนะคะแล้วเรื่องของของแต่งบ้านของทำครัวหรืออุปกรณ์อะไรที่ใช้ในบ้านเนี่ยจุ๋ยชอบมากอยู่แล้ว
อืม คุณจุ๋ยนี่เขาเป็น <coughs> ตัวแทนของบ้านนะครับในทุกแง่มุมทั้ง โซนที่อยู่อาศัยห้องน้ำห้องลูกเตียงนอนยาวไปจนถึงแม้กระทั่งแบบโซนห้องครัวอะไรเงี้ยคือของทุกอย่างที่คุณจุ๋ยเขาใช้เขาก็จะเลือกของที่ดีของที่ใช้ได้นานของที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำก็ทำเพื่อคุณสามีคนนี้แล้วก็คุณลูกทั้งสอง
ใช่ค่ะ
อย่างคุณจุ๋ยเวลาเลือกคุณจุ๋ยเลือกยังไงตามใจเราหรือตามใจคนอยู่
เออ <laughs> เอ๊ะยังไงนะก็จริงๆอ่ะเลือกให้เหมาะกับหลายๆคนคือถ้าเกิดคุณพ่อชอบอะไรก็จะเลือกให้เหมาะคุณพ่อคุณลูกเหมาะกับอะไรก็ต้องเลือกให้เหมาะกับคุณลูกเราชอบอะไรเราก็เลือกแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณพ่อชอบอะไรครับ
คุณพ่อก็จะชอบพวกแก้วไวน์
ผิด
อะไรคะ
คุณพ่อชอบแม่ค่ะ
<laughs> นานๆนานๆออกสื่อเหรอ
เดี๋ยว ช่วยช่วยหัวเราะให้แบบเหลือคราบนางเอกอะไรแกนิดนึงได้ไหม
เดี๋ยวนี้มันมาในแนวจริงใจ
ก็ยังตกใจเหมือนกันนะว่าอ้าวอยู่ดีก็
เออตกใจ
มุกนี้ นี่ไงก็คือมันถึงจะมีคนที่สามไง
ต้องมีมุก คนที่สาม
ไม่มันก็จะมากับเครื่องครัวก่อน
ก็ต้อง ก็ต้องเติมความหวานให้กันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆรู้ไหมเพราะว่าด้วยความที่ตอนนี้มันมีสี่คนในบ้านอ่ะความชอบของแต่ละคนมันแตกต่างกันไปมันคุณแม่เราต้องเอายังไง
คือตอนนี้คนถ้าเป็นคุณลูกเนี่ยก็คือยังเล็กอยู่
อ่ะคนเล็กอ่ะคนที่สอง
ต้องตามใจแม่นะคืออะไรที่ลูกใช้แล้วมีประโยชน์กับเขาอะไรเงี้ยแม่ก็จะเลือกแต่สำหรับคุณพ่อเนี่ยอย่างนี้โตแล้วก็แล้วแต่คุณพ่อเลยถ้าคุณพ่อชอบอะไรก็ขอแค่เอื้อนเอ่ยมาแม่จะจัดการให้ทันที
มันเป็นอย่างนั้นไหม
พูดเหมือนผมเป็นลูกอีกคนนึงเลย
จริงๆมันได้ตามใจไหมคุณพุทธ
ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับคือถ้าเกิดว่าถ้าเราอยากจะได้อะไรอ่ะขอแค่บอกเขานะถ้าเขาเสกให้ได้เขาก็คงเสกให้อะไรเงี้ยคือถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงเขาก็ทำให้ได้อยู่แล้วเช่นสมมุติว่าถ้าเราอยากกินเมนูอะไรสักเมนูหนึ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยถ้าเราบอกว่าอยากกินจังเลยเขาก็จะไป
ไปห้าง
หา
อ๋อ
ถาม AI เมนูนี้ทำยังไงอ่ะ
เอ้ย
เปิด YouTube อย่างนี้เหรอ
เปิด YouTube เปิด YouTube
ChatGPT บอกสิฉันจะมัดใจสามีอะไร
ที่จริงมันยากมาเวลาเขา
ก็มี
request มาเมนูแต่ละเมนูที่
ไม่เลยคุณเขาเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายค่ะแต่มันก็อาจจะมีบ้างบางเมนูที่เรายังไม่เคยทำอ่ะอย่างสมัยก่อนที่เขาบอกเขาอยากกินก็คืออะไรนะเชโป๊ผัดไข่อย่างเงี้ย
อ่า
ผัดอะไรนะโกยเซียหมี่เหรอกด
โกยซี
โกย
มีซั่ว
มีซุผัด
มีซั่ว
มีตัวที่ว่า
ซีมั่ว
โกยซี
เจ้าอ่ะ
ผัดมีซั่วอะไรเงี้ยคือจะออกแบบว่าแนว
มีซั่ว สไตล์คนจีนอะไรอย่างเงี้ยครับ
จีนๆหน่อยซึ่งเราแบบชอบทำอาหารไทยก็อาจจะไม่ถนัดก็ไปเปิดดูให้ทำให้หรือไม่ก็ไปเรียนกับป๊าป๊าของคุณพุทธ
ครับ
นะเวลากลับที่สวนผึ้งก็จะแบบว่าจะได้กลับมาทำให้เขากินได้
มันต้องจริงจังขนาดเพื่อมัดใจสามีเลยเหรอถ้าตามโบราณเขาบอกอ่ะ
รักอ่ะ ก็จะต้องทำให้
แป๊บนึงเราพูดเรื่องตะหลิวกระทะกันก่อน แล้วค่อยไปเรื่องที่บ้าน จริงๆมันเป็นเสน่ห์ไปจังหวะเลยไหมจุ๋ย
ไม่
มัดใจ
เออคือจริงๆอ่ะเวลาเราเห็นเราทำกับข้าวเราเห็นคนกินแล้วอร่อยอย่างเงี้ยเราก็ชอบแต่ว่าจริงๆคุณพุทธอะเขาเป็นคนอยู่บ้านไง
เป็นคนชอบกินข้าวบ้านครับ
ใช่ดังนั้นเวลาทำเงี้ยเขาก็จะมีความสุขอะไรเงี้ยไม่ต้องออกไปไหนแล้วก็จริงๆเป็นการประหยัดเงินนะทุกคนมันไม่ต้องแบบไปออกไปกินหรือว่าสั่งมาเสียค่าส่งอะไรเงี้ยเราทำเองแล้วตอนนี้ปลูกพืชปลูกผัก
ครับ
โอ้โห
สวนไงแล้วก็จะแบบว่าพี่เขาก็เก็บมาให้ทุกวันเลยหรือไม่คุณพุทธก็พาพีเจไปเก็บเองอะไรเงี้ยค่ะก็จะได้พวกวัตถุดิบในการทำอาหารแล้วก็เราก็จะได้อาหารที่เหมือนแบบมีคุณภาพคือมันสดมากแล้วก็กินพวกผักอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆ
อ่า อ่า
คัดสรรของดีได้
อะไรเงี้ย ใช่ใช่ค่ะ
อย่างเวลาทำเราต้องมี
ขอแค่อย่างเดียวอ่ะขอแค่เข้าครัวแล้วทำให้กินบ้าง
เออ
ช่วงที่ผ่านมาปั๊มนมเลี้ยงล
อ๋อมีภา
เออ
ูก
รกิจที่หนักหน่วง
เออเออเออ
แต่ว่าก็นานๆทีทำอย่างเช่นแบบอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มทำบ่อยแล้วค่ะ
อ่า จริงๆพอทำแล้วพอใส่รักฉันหลงฉันมันมีท่องคาถาไหม
เออเออเออใส่คาถา
นิดนึงรักฉันหลงฉัน <laughs> อะไรเงี้ย
อืม
ใต้อานัตชั้น
ถึงว่าฉันไปไหนไม่ได้เลย
เอออะไรอย่างแล้วอย่างพีเจด้วยความที่เขาโตแล้วเขาเริ่มจะมีความคิดของตัวเองเขามีขออะไรหรือว่ามีจัดสรรอะไรในบ้านมันหรือว่ายังไง
ค่ะ มีโอ้โหเป็นคนแบบว่า
จัดแจงเหรอ
ต้องจัดแจงพ่อต้องใส่แบบนี้พ่อไม่ใส่กางเกงนี้นะพ่อใส่เสื้อสีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ครับ
แล้วก็กับข้าวเนี่ยก็ต้องถามเขาวันนี้หนูอยากกินอะไรลูก
เออ
อยากกินข้าวผัดปลาแซลมอนอยากกินไข่เจียวอยากกินไก่ทอดอยากกินผักโขมทอดอะไรอย่างเงี้ยคือเขาบอกได้หมดแล้วอะค่ะ
คือเขาก็จะค่อนข้าง copy paste คุณแม่เขามา
เออ
พอสมควรอะไรเงี้ยเหมือนกันเรื่องความสะอาดอะไรเงี้ยครับป๊าป๊าไปล้างมือด้วยนะหรืออย่างวันนี้พี่ช่างทำผมอะครับ
เออ เออ เออ
เขาก็เปิดกระปุกเจลแว็กซ์ทิ้งไว้แล้วปิดไม่สนิทอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าพี่เดือนครับปิดกระปุกให้เรียบร้อยด้วยนะครับ
เออ
แม่มาก <laughs> ความแม่มากนะครับแต่ก็เขาก็จะมีมุมแบบน่ารักน่ารักเช่นอย่างช่วงนี้ถ้าเห็นคุณแม่เขากินอะไรอย่างเงี้ยพี่เจเขาก็จะแบบเขาก็เริ่มอยากรู้อยากลองเห็นแม่กิน่นู่นกินนี่มามี่ครับมามี่กินอะไรอ่ะ
ใช อ่า
พี่เจอยากจะลองกินบ้างอ่ะ
อืม
บางอย่างเป็นขนมคนโตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่อยากให้กิน
คุณแม่เขาก็จะไม่อยากให้กินอะไรเงี้ยเขา
เออ
อ่าใช่
ได้
ก็จะบอกว่า
ใช่เขาเป็นเด็กอนามัยอ่ะ
พี่เจเขากินนิดเดียวได้ไหมครับ
จุ๋ยยอมไหมเพราะปกติคือตั้งแต่เกิดมาจุ๋ยไม่ให้ลูกกิน
ของแปลก
เยลลี่เลยอ่ะพูดง่ายๆอ่ะ
ก็ถ้าเป็นลูกอมเยลลี่อะไรไม่เด็ดขาดค่ะช็อกโกแลตอะไรเงี้ยไม่เด็ดขาดอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าขนมบางอย่างที่พอจะกินได้อย่างเช่นขนมไข่ที่ไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่วัตถุกันเสียทำสดๆอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะบีให้กินได้
เออ เออ
ขนมปังที่ทำสดใหม่อบมาอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็ให้เขากินอะไรแบบเนี้ย
เออ
ครับ
คือแต่บางอย่างถ้าเกิดสมมติว่ามันดูหวานมากดูมีน้ำตาลเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็จะไม่ให้ แต่ว่าที่แบบห้ามเลยสำหรับเด็กๆก็พวกน้ำอัดลมใช่ไหมลูกอมเยลลี่อะไรอย่างเงี้ยห้ามเลย
อ่า อันนี้คืออนามัยจ๋าเลยมั้ยถ้าพูดตามหลัก
จริงๆมันเป็นหลักโภชนาการซึ่งจริงๆแล้วเด็กขนาดวัยพีเจเขาเพิ่ง2 ขวบยังไม่ได้3 ขวบเลยอะค่ะก็คือจริงๆมันไม่ควรทาน
อืม
ก็คือจะทานอะไรที่ ถูกหลักโภชนาการและเหมาะสมกับเด็กในช่วงวัยน้ำตาลอะไรก็ยังงดๆอยู่แต่ว่าก็มีบ้างในบางอย่างที่สามารถทานได้
แต่ว่าแสดงว่าที่บ้านก็ต้องไม่กินด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเขาเห็นเขาอาจจะอยากถูกไหม
ไม่แต่เรากิน
แอบไปอ่ะ
ต้อง
กินกินแต่บอกเขาว่าอันนี้คือของผู้ใหญ่ลูกถ้าหนูโตขึ้นหนูก็จะกินได้เพราะว่าตอนนี้หนูแบบตับไตไส้พุงของหนูมันเล็กมากเลยลูกเวลลาหนูกินอะไรไปเงี้ยมันก็บางอย่างมันเป็นอันตรายกับหนูคือหนูเวลาจุ๋ยคุยกับลูกเนี่ยจุ๋ยคุยเป็นเรื่องหลักความจริงเลยคุยหลักวิทยาศาสตร์เวลาเขาถามอะไรเนี่ยตอบเหมือนคุยกับผู้ใหญ่เลยอะค่ะ
อ๋อของคนโต
แล้วหน้าเขาเป็นยังไงอยากรู้หน้าพี่เจเป็นไง
แล้วเขาก็จะถามต่อเขาก็จะอยากรู้ต่อ
จำไม่เหรอ
มีคำต่อใช่ไหมมีคำต่อ
ใช่ ทำไมเข้าใจเข้าใจแล้วบางทีเขาถามซ้ำจุ๋ยก็ตอบซ้ำๆจนเขาเบื่อที่จะถามอะคือจุ๋ยมีเวลาตอบคำถามลูกแล้วลูกเขาก็จะจำเวลาสมมติว่าเราคิดว่าเราแบบ พูดไปแค่ครั้งเดียวอะบางทีเขาพูดกลับมาในวันอื่นอะนะคะมันเหมือนแบบเฮ้ยหนูลูกจำได้ยังไงบางทีแม่พูดแค่ครั้งเดียวคือตอนนี้ความจำเขาเหมือนฟองน้ำที่แบบซึมซับได้เร็วมาก
แล้วถ้าเขาอ้อนอย่างที่พี่พุฒบอกอะขอกินนิดนึงได้ไหมแม่
คือให้แต่ว่า
จะไปเหลือเหรอ
<laughs> ให้แต่ว่าจะต้องเป็นอันที่ให้ได้
อ่าฮะ
อันที่ให้ไม่ได้ก็คือ no
อ่า
ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะกลับมาก่อนวันเนี้ย อะไรอย่างเครื่องครัวในบ้านมันต้องสะอาดขนาดไหนเพราะว่าเราเป็นคนรักสะอาดขนาดนั้นน่ะ มันจะต้องเป๊ะขนาดไหน
อย่างเช่นฟองน้ำก็เดี๋ยวนี้เราโอ้ในโลกโซเชียลเราก็เห็นเนาะถ้าฟองน้ำเราใช้กันบ่อยอย่างเงี้ยมันก็มีแบคทีเรียมันก็จะมีความสกปรกที่มันสะสมอยู่ก็จะมีการเปลี่ยนทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ความสะอาดต่างๆก็ดูแลให้มันสะอาดเท่าที่เราทำไหว
อืม
ไม่ได้แบบว่าโอ้โหเวอร์มากขนาดนั้นแล้วก็พอพีเจเขาเริ่มโตแล้วเนี่ยมันก็ไม่ต้องแบบว่านึ่งหรืออะไรแล้วไงแต่ว่าคนเล็กยังต้องมีอยู่ตอนนี้พอเรายังมีคนเล็กที่ยังไม่ขวบอะค่ะ แล้วยังกินนมแม่อยู่อะไรเงี้ยก็ความสะอาดพวกยังต้องนึ่งภาชนะต้องมีเครื่องนึ่งเครื่อง UV ก็ยังมีอยู่แต่
ก็คือต้องแยกกันเลยเหรอของพ่อกับของแม่เครื่องครัว
ฟองน้ำของผู้ใหญ่กับของเด็กนี่คืออยู่แยกเลยหมายถึงว่าอ่างเด็กกับอ่างผู้ใหญ่ก็คือควรแยกอยู่แล้วทุกอย่างที่เราใช้อะค่ะก็จะแยก
อย่างวันนี้มาชั้นสี่ชั้นที่ลมเราอยากเอาอะไรกลับไปมะ
โอ้โห
หลายอย่างเ
ทำไมอ่ะ
เยอะเลยนะ
ลย
ก็คือค่าตัวถ้าจะเปลี่ยนเป็นของเลยเหรอ
เมื่อกี้เห็นบอกมี request แล้ว
ช่วงผมก็
มี
พ่อก็ทำงานเปล่าเปล่าเปล่าแม่ก็จิ้มแล้วอันนี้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 ได้ไปกี่อย่างวันนี้
มันมีบางอันที่เรารู้สึกว่าอ๋อพอดีเลยเรามีแปรงสีฟันหลายอันอะไรเงี้ยแล้วก็มีที่ใส่แปรงสีฟันแล้วมันมีรูหลายอันแล้วเวลาตั้งอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะได้แบบดีไงถ้าไป
อ่า เออ
ใช่
ใส่เป็นแก้วอ่ะไอ้ตรงขับ
เออ
เป็นคราบคราบมาเป็นแก้ว
คราบที่เป็นแก้วใช่ป่ะมันใส่แบบนี้แล้วมันก็
พี่พูดไม่มีจะเถียงเลยเหรอ
หรือ ผมคงไม่มีฮะ
ดูตาลอยแล้วนะตอนเนี้ย
เมื่อกี้คือพาไปไมเออร์ใช่ไหมโซนเครื่องครัวอะไรเงี้ยกระทงกระทะแล้วก็ไมเออร์เขาก็จะมีแบบเซตที่เป็นแบบมิกกี้เมาส์
อืม
แล้วนี่เขามิกกี้เมาส์ lover คือเขา จองไปหลายเซต
ซึ่งจริงๆมันต้องมี
ที่บ้านไม่มีแต่ว่าเขาอยากได้
อ่ะถือว่าที่มันต้องมีมาเซ็ตแม็กกี้เมาส์กระทะตะหลิวทั้งที่บ้านเรามีกระทะตะหลิว
กระตะหลิวแล้วมันเจาะเป็นรูปมิกกี้เมาส์อ่ะ
หูเหรอเออ
มันมีมันต้องมันจำเป็นมั้ยเนี่ยมันต้องใช้มั้ย
มันควรมีเนาะ
มันก็ควรจะมี
มันทำให้ มันทำให้อาหารอร่อยขึ้นใช่ไหม
มันทำให้คนทำมีความสุข
เออพอมีความสุขแล้วอาหารก็อร่อย
เออ อ่า
อ่า คนกินมีอะไรไหมเสริม
เข้ากันได้ดีจริงๆ
เออ
ไม่มีไม่มีครับอะไรที่เป็นความสุขเขาก็จัดได้เลยตามสบายเต็มที่
ค่ะ
ให้ฝากในฐานะเป็นผู้บริโภคและเป็นพ่อแม่ด้วยที่มาเดินชั้นสี่ตรงนี้
อ่ะคุณพ่อ
อ่ะไปฉุบไปแล้ว
อ่ะไปอยู่ อ่ะสำหรับแม่นะคะสำหรับแม่เนี่ยเป็นคนที่เริ่มคิดเยอะเรื่องทั้งการใช้เงินการจับจ่ายใช้สอย ซื้ออะไรตอนนี้ก็ต้องซื้อของที่มันดูมีคุณภาพนะคะ แล้วก็ราคาดี แล้วพวกช่วงโปรโมชั่นมีส่วนลดอ่ะถ้าเขาจัดแคมเปญแบบนี้แล้วว่าทำไมเราจะไม่มานึกออกไหม
แม่ตาลุกมาก
ใช่เพราะว่าบางทีอ่ะเวลาเราลืมไปแล้วเราเฮ้ยมันผ่านช่วงลดราคาไปแล้วมันเสียดายไงดังนั้นช่วงลดราคามันเป็นช่วงที่เขาก็คืนกำไรให้ผู้บริโภค
เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะแต่ก่อนน่ะไม่เคยวิ่งหาพวกร้านเซลล์เลยนะ
หมายถึงยังไงคะ
เวลาไปเที่ยวกับพวกพี่เป้คิรินอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วมันจะมีร้านเซลล์ต่างประเทศอย่างเงี้ย โอ้โหทุกคนเข้าไปเหมือนเป็นแบบวิหารซาร่าอะไรเงี้ยนึกออก
สิ่งที่ฉันหามานาน
ใช่ แต่ว่าคือหนูก็เฉยๆอะไรเงี้ย แต่ว่าพวกพี่เป้เขาจะวิ่งเข้าหา แต่ตอนเนี้ย
เข้าใจพี่เป้แล้ว
เข้าใจอะไรที่เป็นความแบบโปรโมชั่นป้ายเซลล์ 60% up อะไรเงี้ย เสร็จหนู
เออ
<laughs> ค่ะ
ในฐานะพ่อบ้าน
ครับก็ในฐานะพ่อบ้านนะครับก็อยากฝากไปถึงบรรดาพ่อบ้านทุกๆคนนะครับก็สามารถพาคุณแม่บ้านมาช้อปปิ้งได้นะครับที่ CentralHomeInspirer นะครับก็ระยะเวลาแคมเปญเขามีถึง 2 เดือนนะครับก็เริ่มที่วันนี้นะครับ 15 สิงหาคมแล้วก็ยาวๆสะดวกวันไหนมาชิลๆได้เลยนะครับก็มีที่ Central ทุกสาขานะครับยาวจนถึง
สาขาใกล้บ้านได้เลย
วันที่ 15 ตุลาคมนะครับก็พาคุณภรรยามาปล่อยเขาไว้ตรงนี้
ค่ะ
เออ
ให้เขาได้เดิ
แล้วคุณสามีไปไหนคะ
น คุณสามีก็ไปนั่งกินกาแฟรอก็ได้ หรือจะเดินไปด้วยกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าการได้เลือกของที่ดีแล้วก็บวกกับมีโปรโมชั่นเหมือนที่คุณจุ๋ยบอก
อ๋อ ค่ะ
เวลาที่มีโปรโมชั่นแน่นอนว่าบางแบรนด์เขาก็จะมีลดราคามี on top อะไรนู่นนี่นั่น มันสามารถช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าสตางค์ของเราได้เยอะมากๆจริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแคมเปญของทาง Central นะครับก็อยากให้ทุกๆ ครอบครัวเนี่ยได้อิ่มเอมได้มีความสุขกับบ้านที่อยู่แล้วมันเป็น ที่ชาร์จพลังชีวิตให้กับเรานะครับ เพราะฉะนั้นใครขาดอะไรมาเอาไปเติมได้นะครับที่
ได้เหมือนคอนเซ็ปต์ของเขา Full House of Inspiration
ใช่ ใช่ครับ ก็ไปได้ที่
ค่ะ
Central ทุกสาขาเลยนะครับ
เสิร์ฟไป
ค่ะ
ลูกเป็นอะไรลูกเป็นอะไรลูกใส่หัว
อะไรคะอะไรคะ
อะไรนะ
ลูกไม่ค่ะตอนนี้ลูกชายแบบเหมือนจะเปิดคอนเสิร์ตอยู่แทบทุกวันเลยเหรอคะ
อ๋อลูกชายเราเนาะ
เป็นสิ่งที่เขาชื่นชอบ
<laughs> จริงๆอ่ะพีเจเขาเป็นคนเหมือนชอบเพลงชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเวลาสมมติเราเปิดเพลงอะไรเขาฟังอะเหมือนเขาก็จะซึมเร็วมากซึมซับเร็วมากล่าสุดเนี่ยคือเริ่มสอนเพลงชาติแล้วนะคะเปิดให้ฟัง2-3ครั้งตอนนี้คือร้องได้แล้วอะ
ครับ ครับ
คือเอ้ยเร็วเหมือนกันคือเราก็ไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วเด็ก2 ขวบอะไรเงี้ยเขาร้องเพลงชาติหรือว่าพวกเพลงอะไรพวกเนี้ยได้เยอะแยะกันแค่ไหนแต่สำหรับลูกเราเราก็รู้สึกว่าเออหนูก็เก่งของหนูนะอะไรเงี้ย
จริงๆจุ๋ยต้องอธิบายไหมว่าเพลงชาติมันเป็นอะไรเพราะว่าเราต้องให้เหตุผลเขาก่อนที่จะให้เขาร้องอย่างเงี้ย
ก็บอกนะคะแล้วหนูก็ท่องเลยนะ ธงชาติและเพลงชาติไทย
อ๋อเริ่มเลยเหรอ
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจกันยืนตรงเคารพธงชาติ
กลับไปวันนี้ต้องเห็นนะมันต้องประกอบข่าวนะเนี่ย
ตอนนี้เขาก็ร้องได้ประมาณสักครึ่งครึ่งเพลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
เอ้ย คุณพ่อเมื่อวานคุณพ่อไม่อยู่ไปเตะบอล
อ้าวซวยเลย
เต็มเพลงแล้วเต็มเพลงแล้ว
เต็มเพลงแล้วค่ะ
พลาดแค่ไม่ถึง24 ชั่วโมง
ครับ
จะดูคลิปไหมคะใช
เอาเหรอ
เอาเหรอ
อ๋อร้องได้เต็มเพลงแล้วเหรอโอเค
่ ใช่แล้วก็เราก็พูดเลยด้วยความภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยแล้วเขาเวลาเขาเห็นท่อนเนี้ยเขาจะยืนตรง
ครับ
ฮึกเหิม
ยืนตรงยืนตรง
แล้วพอเขาร้องเสร็จเขาโค้ง
ใช่แล้วตอนนี้เขาก็จะชอบเนี่ยฮะเพลงชาติบัวลอยของ
พี่เจ
พี่แอดคาราบาวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ค่ะตอนแรกเขาเป็นอย่างนี้นะบัวลอยแต่ตอนนี้พอโซดาป๊อปดังเขาเลี้ยวมาเป็นโซดาป๊อป
อ๋อ สวัสดีครับ
โซดาป๊อป
ดูเหมือนเขาจะชอบการร้องเพลงนะ
ใช่ครับผมว่าเขาน่าจะชอบมากแหละเพราะว่าบางทีอะเราอยู่บ้านแล้วเราก็มีการแบบ ทำเพลงหรือว่าร้องเพลงในจังหวะที่เราเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างล่าสุดผมร้องจักรยานสีแดงของพี่เสกใช่ไหมครับแล้วเขาก็ถามป๊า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 ร้องเพลงอะไรอะ เออป๊าร้องให้ฟังอีกทีหนึ่งได้ไหมเขาบอกเออเขาอยากฟังเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับรุ่งขึ้นก็ เปิดให้เขาฟังจักรยานสีแดงจนตอนนี้ร้องได้แล้ว
จริงร้องได้หลายเพลงคือหนูไม่มีเวลาลงคลิปให้พวกพี่ๆได้เห็นกัน
ใช่ฮะ
แต่ส่วนมากเขาร้องเพลงเก่าๆเลยนะ
แต่
ใช่ครับ
90เนี่ยชอบมาก
คือเขาเหมือนกับว่าเพลงในยุค 90 ยุคพวกเราอะเนาะโอ้
ยุคปูเป้ยุคปูเป้
<laughs> ปูเป้แล้ว มันเหมือนเขาเพลงมันจะไม่ซับซ้อนมากอ่ะเออฮุกก็จะโดนคำจะชัดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็จะจำ
ไม่ 90 ก็มีนะ
ง่าย
กุหลาบและเด้อ ก็มี
อะไรอย่างเงี้ย
แบบนี้เตรียมสนับสนุนเรื่องการเป็นศิลปินเลยไหมคะ
สนับสนุนค่ะแล้วก็สนับสนุนทุกแนวเพลงคือชอบแนวเพลงไหนก็ร้องเลยอะไรเงี้ยคาราบาวก็ได้ลูกทุ่งก็ได้หรือจะไปเคป๊อปเหรออะไรเงี้ยหรือว่าจะไป 90 พี่เบิร์ดอะไรได้หมดจริงๆอะแววเขามาตั้งแต่เขาขวบกว่าๆที่เขาชอบเพลงพี่เบิร์ดอะเราเปิดหมอกจากและควันตอนนี้คือหมอกจากและควันได้ทั้งเพลง
อ๋อ
จริงๆ
ครับก็เนี่ยกะว่าเดี๋ยวสิ้นปีก็จะเปิด
จริง
แต่
แฟนมีตอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออก็อย่างจุดบอกว่าเขาร้องเพลงชาติได้แล้วอธิบายไหมว่าเพลงนี้เปิดทำไมต้องมาตอน8 โมงเช้ากับ6 โมงเพื่ออะไร
แต่ก็ไม่ได้อธิบายว่ายังไม่ได้เวลา8 โมง6 โมงนะคะแต่ก็บอกว่าเป็นเพลงชาติเวลาเราได้ยินเราก็ต้องยืนตรงนะลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนอธิบายให้เขาฟังเหมือนท่อนเพลงชาติอะไรอย่างเงี้ยว่าตรงนี้อะไรประมาณเนี้ยว่าแปลว่าอะไร
ครับ แล้วเราก็จะสอนเรื่องธงชาติด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับว่าธงชาตินะอันนี้คือธงชาติไทยนะครับลูกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เวลาที่เราบอกว่าโอเค
โอ้เขาชอบมาก ให้เห็นเลย
ธงชาติไทยเป็นแบบนี้นะเวลาเขานั่งรถไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างผมพาเขาไป
ทำฟัน
ทำฟันไปเรียน playgroup อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเห็นแบบธงชาติตามแบบตามตึกอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเขาบอกว่าโหป๊าป๊าธงชาติใหญ่มากเลยครับอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าเราก็ใส่เข้าไปใส่ข้อมูลที่มีประโยชน์ความรู้รอบตัวไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ครับ
แสดงว่าได้ดั่งใจ ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เลย
ได้ดั่งใจทุกเรื่องจริงๆแล้วอะแต่ว่าแหมเด็กก็ต้องมีนิดนึงบ้างสำหรับวัยเขาที่มันก็เป็นไปตามวัยนะคะอาจจะมีแบบว่าต่อต้านบ้างอะไรบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะคือเขาก็เชื่อฟังเขาเป็นเด็กที่น่ารักมาก
แต่หลายคนเห็นคลิปที่เขาใส่สูทแล้วเขาไปขยับกล้องเองบอกว่าใส่สูทแล้วหล่อมากคือแบบรู้งานรู้มุมกล้องเห็นป่ะ
ๆอันไหนอะคลิปไหนอะ
ที่มันมีใส่สูทแล้วไปขยับกล้องแล้วพุทธยืนอยู่ข้างหลังอ่ะ
อ๋อน่าจะงานถ่ายวิปสกิน
อ๋อเหรอ
ของแม่มั้งเบื้องหลังน่าจะ
เออเขามายืนขยับกล้องให้อย่างเงี้ย
ใช่ครับเบื้องหลัง
อ่าคือเขา รู้เยอะมากเลยตอนเนี้ย
ครับ
<laughs> รู้เยอะจริง
เขาเขินไหมเวลาคนชมว่าเขาหล่อเขาน่ารักหรืออะไรเงี้ยเขารู้ไหม
เขาดูไหมเหรอ
รู้ไหมไม่รู้เหมือนกันว่า
บางทีก็จะถามเล่นๆว่าป๊าป๊ากับพี่ชาอึนอูใครหล่อกว่ากัน
โอ้เขารู้จักชาวอินดูด้วย
พี่อยากฟังคำตอบไหม
ดูจากสีหน้ารู้เลยว่า
ปวดใจ ป๊าป๊าไม่หล่อพี่ชาอึนอูหล่อแล้วก็ถามต่อว่า
เออ เออ
แล้วพี่เจหล่อเหมือนใครลูก พี่เจก็หล่อเหมือนชาอึนอูไง แล้ว
พี่อึนอูเขาเรียกพี่อึนอู
ป๊าพี่อึนอู แล้วป๊าป๊าไม่หล่อเหรอป๊าป๊าไม่หล่อป๊าป๊าไปไกลๆตรงนู้นเลย
เออ ทำไมอ่ะ
แม่พาชอบแม่พาชอบ
เอาเหรอเออเราอยากรู้ว่าเขารู้เขาชอบมาจากไหน
ดูใช่ไหม
นี่
แม่ไงแม่พาชอบแม่ชอบ
เราใส่เมมตรงนี้ยังไงใส่ความทรงจำตรงนี้ยังไงกับ
ก็ตอนท้องพี่เจอ่ะก็คือแม่เขาก็นั่งดูซีรีส์
ตั้งแต่ท้องอยู่ในท้องเลยอ่ะ
ชาอึนอูแล้วเขาก็ลูบท้องเขาบอกว่าหนูเกิดมา
หวังสูงหวังสูงไปนะ
หล่อ ให้หล่อเหมือนชาอึนอูนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
รูปแล้วก็ท่องไปอะเหรอ
ท่องไปนะฮะ
เวอร์
เขาลืมไปแล้วว่าสามีเขาคือดีเจพุฒเลย
จริงๆสามีเราก็หล่อทำไมเราถึงไม่พูดถึง
จี๊ดใจนะจี๊ดใจนะ
เรื่องสามีบ้างอ่ะ
ไม่มันเคยมีคนพูดว่าถ้าเราอะอยากให้ลูกอะน่ารักเหมือนใคร
เออ
อะไรเงี้ยให้ดูเยอะๆดูรูปดูอะไรเพราะว่าคุณยายเขาบอกว่าเนี่ยสมัยก่อนเขามีนิตยสารชื่อว่าสตรีสารอะแล้วมันมีรูปเด็กอะอยู่หน้าปกแม่จุ๋ยอะเขาตัดไว้ตรงกระจกแล้วพอจุ๋ยคลอดมาเขาบอกว่าเนี่ยเหมือนเลย
อ่ะ
อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อโบราณโบราณนะแต่ว่าคือจุ๋ยอะดูเขาเรียกว่าอะไรซีรีส์เพื่อให้ตัวเองอะจรรโลงใจไม่เครียดในช่วงท้อง
ผ่อนคลายอ่ะ
เพราะว่าช่วงที่แบบใส่ตัวอ่อนบางทีเราก็ไม่อยากจะเครียดเพราะว่าเราอยากจะติดใช่ไหมคะก็คือจะดูแล้วพอเขาโตมารู้เรื่องนิดนึงอ่ะเราก็บอกว่าเขาเป็นชาอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ชาอื่นๆแล้วเขาก็กินข้าวแล้วแบบหนูเหมือนชาอื่นๆเลยอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเขาไม่รู้เรื่องหรอก
เออ
แต่ตอนเนี้ยมันมีพี่ชาอึนอูเขาเต้นท่าโซดาป๊อปนั่นแหละเขา
รู้เรื่องแล้ว
อ๋อ
ชอบเพลงโซดาป๊อปเขาก็เลยได้เห็นพี่ชาอึนอูของเขาจริงๆ
อ๋อว่าผมหน้าเหมือนใครก็คือเหมือนคนที่เต้นชา
ครับ
คนนี้
ชา
นี่เอง
เขาแยกได้ว่าคนเนี้ยหน้าตาดีคนนี้แบบเรียกว่าหล่อคนนี้เรียกว่าสวยอ่ะ
แล้วเขาแยกกับของพ่อเขาก็คือแยก ถึงรู้สึกไง
มองไปตรงนู้น
เขาก็
กับสิ่งที่ลูกพูด
ทำไมเขาก็แยกได้เห็นไหมล่ะ เอาโอ้ยเราไปเทียบอะไรกับชันอูไม่ได้หรอกพ่อ
ปวดใจเห็นไหมแทนที่ตอนท้องจะเปิดแบบปั่นเฟื่องอะไรอย่างเงี้ยให้ลูกดูไม่
เอาอย่างนั้นเหรอ
เอาอย่างนั้นเหรอ
เออไอ้ถามสิ
อาถามลูกคนที่สามค่ะมีโอกาสไหมคะ
ค่ะ
<laughs> คิดว่าสองคนพอแล้ว
ใช่
สองคน happy แล้วครับ
ใช่ค่ะสองคนกำลังดีคือพ่ออุ้มคนหนึ่งจุ๋ยอุ้มคนหนึ่งในตอนนี้เรายังอุ้มเขาได้แล้วก็ขนาดของครอบครัวเหมือนเราแบบเราดูแลเขาได้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เราก็เป็นคนมีลูกยากอยู่แล้วดังนั้นตัวอ่อนที่มีไว้เนี่ยมีแค่สองจริงๆถ้าจะมาสามนี่คือต้องธรรมชาติแล้วแหละ
อืมซึ่งก็ทำอยู่
ซึ่งโอกาส
แล้วมันมีโอกาสไหม ทำอยู่ไหมคะ
คือจุ๋ยว่าทุกอย่างในโลกมันเป็นไปได้แหละแต่ก็ไม่ได้หวังอะไรตรงนั้นนะคะแล้วก็คิดว่าสองกำลังดี
ครับ
ค่ะ
เรียกว่าตอนนี้คือแบบพอแล้วปิดแล้วไหมคะ
อ่ะความคิดเราคุณพุทธ
จริงๆจริงๆสองที่คือถ้าแรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยก็คือเราคุยกันไว้สามแต่ว่าพอมีสองแล้วอะเราก็รู้สึกว่าเออสองคนเนี่ยมัน
สามใช่
happy แล้วนะแล้วถ้าเกิดมีคนหนึ่งอะมันจะวน loop มัน
ลูกอีก
loop มันจะวนมาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
มาปั๊มนมมัน
นะบอกพาปั๊มนม เราก็จะไม่ได้ไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยคิดว่าโอเคสองคนนี่แหละกำลังแบบกำลัง
ใช่ค่ะ
happy กำลัง manage กันได้
ได้ค่อนข้างดี
ดีคนโตเริ่มโตคนที่สองเริ่มแบบ เริ่มโตขึ้นมานิดนึงแล้วอะไรเงี้ยเริ่มสามารถพา
จังหวะการห่างของลูกระยะอายุกำลังดี
ใช่แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือสงสาร เขาด้วยแหละคือเขาเป็นคุณแม่สายเนิร์ดเป็นคุณแม่ที่แบบสายจริงจังอะไรเงี้ยครับเรื่องนมเขาก็จะเป๊ะ มากๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรื่องโภชนาการเรื่องความสะอาดเรื่องสุขภาพลูกอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะฮะเราก็เลยรู้สึกว่า สองคนเนี่ยเขาได้เต็มที่ที่สุดแล้วอะไรเงี้ยเราก็อยากให้เขาได้แบบพอลูกโตขึ้นมานิดนึงให้เขาได้มีเวลามีชีวิตส่วนตัวได้ไปทำอะไรในสิ่งที่เขาอยากทำบ้าง
ก็มีทำได้บ้างแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นลูกต้องเป็นวัยเรียนแม่ก็ต้องไปส่งที่โรงเรียน
ขยับต่อไป
อ่า
แต่จุ๋ยดูมีความสุขกับอาชีพแม่นะ
คือ อ้าว
ใช่ใช่เขามีความสุข
พี่ติรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่เพราะดูรู้สึกว่ามีความสุขฉันอยู่ในโลกของฉันแล้วดูสดใสมากกว่าตอนท้องอีก
ครับ อืมอืม
เออใช่หนูรู้สึกว่าการมีลูกมันเหมือนเป็น มันเป็นความท้าทายอาชีพแม่อย่างหนึ่งแล้วก็มันเหมือนเป็นด่านอะให้เราเหมือนเราเล่นเกมอะ1 ขวบเป็นอย่างนี้เราต้องผ่านไปให้ได้2 ขวบเป็นอย่างนี้3 ขวบเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจุ๋ยก็คิดว่า มันตอบโจทย์ของการใช้ชีวิตของเราแล้วก็รู้สึกมีความสุขมาก
แล้วแผนการเรียนอะไรอย่างเงี้ยของน้องพีเจเป็นไงบ้าง
ๆเนี่ยค่ะจะเข้าเรียนเดือนหน้าแล้ว
เออ เตรียมอะไรไว้เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วก็จริงๆแล้วสำหรับเด็กเล็กๆนะคะสำหรับอันนี้ความคิดของบ้านนี้นะก็คือเอาโรงเรียนที่เราไปส่งไหว
อืม
เขาไม่ต้องเดินทางไกลมากนะคะแล้วก็สามารถได้เขาได้มีความรู้หรือได้เล่นอย่างมีความสุขอิสระในช่วงวัยอนุบาลอะไรเงี้ยจุ๋ยก็คือเป็นแนวนี้คือไม่เอาไกลบ้าน
แม่เตรียมใจไหมวาวุ่นไหมเพราะว่าลูกไม่เคยห่างตัวเลยนะ
วิธีการเออ จะต้องเลือกวันที่ไปส่งอะไรอย่างเงี้ย
วาวุ่นไหมร้องไห้ไหมหรือว่ายังไง
นี่ไป playgroup บอกป๊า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 ไม่ต้องเข้ามานะอยู่ข้างนอกเลยพีเจเข้าได้
อุ๊ย
ไลฟ์พออีก
อุ๊ย
จริงแต่ว่าลูกของ
ลูกเราสตรอง
สตรองมากครับ
ผู้ปกครองท่านอื่นนะผู้ปกครองเขายังเข้าอยู่เพราะจริงๆ playgroup เขาให้ผู้ปกครองเขาได้หนึ่งคน
อืม
แต่เขาไปเนี่ยทุกครั้งเขาบอกป๊าป๊าอยู่ข้างนอกแล้วพอดูลูกก็คือไม่ได้สนใจเลยป๊าป๊าไม่ร้องตามไม่อะไรทั้งสิ้น
ลูกไม่ได้จะร้องไห้แล้วพ่อเนี่ย
เออตาคอจะต้องกลัวว่า
ลูก
เขาไปครั้งแรกเขาก็ไม่มีน้ำตาไม่ร้องเลยเหรอ
ลูกไม่ให้เข้าไปเรียนด้วย
เออเขา
ไม่มีคือเปิดประตูปุ๊บวิ่งจูดเข้าไปเลยอ่ะ
เออ
ครับก็คือ
คือเป็นคนแบบชอบไปโรงเรียนมาก
เขาพร้อมมากครับก็มีอยู่เช้าหนึ่งเขาก็ตื่นมาแล้วเขาถามว่าวันนี้พี่เจจะได้ไปโรงเรียนไหมอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าเป็น2
อืม
ขวบ8 เดือนที่พร้อมไปโรงเรียนมากแล้วคิดว่า คงไม่ร้องไห้คงน่าจะเป็นไม่พ่อก็แม่นี่แหละ
ที่ร้องไห้
ที่ร้องไห้
เวลาเขาไปโรงเรียนกลับมาเขามีเรื่องเล่าไหมคะ
อ๋อเขามีภาษาจีนมาเล่าให้หนูฟังแล้วก็เหมือนแบบวันนี้หนูเรียนภาษาจีนอะไรบ้างอะไรเงี้ยเขาก็ชี้ตาว่าตาพูดว่าเหยียนจริงอะไรของเขาอ่ะจุ๋ยก็แบบว่าใช่ใช่ไหมหนูวันนี้หนูไม่ได้พูดมั่วใช่ไหมลูกวันนี้แม่ไม่ได้ไปนะแม่ไม่รู้คำศัพท์นี้นะพอเราไปเช็คมันก็คือจริง เออมันก็เป็นคำพูดที่แปลว่าตัวนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ได้ภาษามาด้วย
แล้วคนเล็กตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
คนเล็กตอนนี้8 เดือนกำลังแบบน่ารักเลยกำลังหลงเลยพ่อนี่คือกลับบ้านมาเนี่ยรีบวิ่งไปอาบน้ำก่อนอันดับแรกเพื่อที่จะกลับเพื่อที่จะได้มาอุ้มคนเล็กเพราะว่าพอตัวเล็กเขาก็จะเป็นห่วงกังวลว่าเวลาเขาไปเจอคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รีบอาบน้ำแล้วมาอุ้มแล้วก็แบบเขาบอกเขาจะหอมลูกอย่างเดียวเลยแหละเขาจะหอมลูกอย่างเดียวเลยแหละแล้วเขาก็หอมทั่วบ้านเดินมีความสุขมาก
เวลาตื่นลงล็อกหรือยังครับของคนเล็ก
อ๋อลงล็อกแล้วค่ะเพราะว่าจุ๋ยฝึกให้เขาแบบนอนเป็นเวลากินเวลาทุกอย่างมาเลยลงล็อกแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถือว่าเป็นลูกสองคนที่เลี้ยงง่ายใช่ใช่
นะ
แสดงว่าเรายืนยันว่า PJ กับ J Pro ไม่ใช่ฝาแฝดกันแน่นอน
ไม่ใช่เกิดโหห่างกัน2 ปี
อ้าว
แต่หน้าเหมือนกันไหม
เคลียร์เลย
เคลียร์เลยนะเคลียร์
เหมือนกันไหม
อ่ะเคลียร์เลย
เลยเคลียร์เลย
เหมือนกันมากครับ
เหมือนเหมือนเหมือน
เราตอนที่คลอดออกมาในตอนที่เป็นแบบทารกอ่ะเราก็เอาทำรูปเทียบกันเหมือนกันมากแล้วพอแบบยิ่งโตตอนช่วงแบบ
ผมเยอะอะ
หัวฟูๆอ่ะเหมือนกันแบบเหมือนกันมากอาจจะต่างกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเขาน่ะยืนเลี้ยงนั่งเลี้ยงอยู่อะจุ๋ยก็แบบว่าที่รักมันเหมือน flashback เลยอะมันเหมือนเป็นภาพที่เขาเคยเห็นที่รักเลี้ยงพีเจแบบนี้เลยอะ
จริง ถูกผมนั่งป้อนนมแล้วผมก็นึกว่า เหมือนป้อนพีเจ
ใช่นะ
อีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเดจาวู
เดจาวูเหรอเป็นเดจาวูเหรอเออ
อารมณ์ประมาณนั้น
ใช่ครับเดจาวูจริง
ค่ะ
แล้วพี่เจเขาไม่สงสัยหรอว่าทำไมน้องหน้าเหมือนเขามาก
ๆไม่
ไม่แต่เขา
ไม่สงสัยครับ
รักน้องมากเขาชอบไปหอมน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เขาก็ละมุนมากครับละมุนกับน้องมากครับ
โอเคครับ
โอเคครับผมขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะขอบคุ
ับ
ับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ณค่ะขอบคุณค่ะ
เสร็จจ้ะ